ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคตระกูลเย่าตอนที่ 500 บนมหาพิภพตอนนี้ นักปรุงโอสถที่สามารถปรุงโอสถทิพย์ระดับ 9 ได้นั้น ถึงจะบอกว่ามีน้อยแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่โอสถดำระดับ 9 นั้น ตลอด100 ปีมานี้ยังไม่มีใครสามารถปรุงออกมาได้แม้แต่คนเดียว ตรงนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าความยากของการปรุงโอสถดำระดับ 9 นั้นยากขนาดไหน บนท้องฟ้าตอนนี้ปรากฏพายุขนาดใหญ่ 4 ลูก และพายุเหล่านี้ก็ทำหน้าที่ในการดูดซับพลังงานฟ้าดิน เพื่อเติมใส่เตากั่นนั้น ถึงขนาดที่ว่าคนที่มองดูพายุเหล่านี้ด้วยความตื่นเต้นนั้น รู้สึกว่าปราณยุทธของตัวเองเริ่มถูกดูดออกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็พวกเขาคงได้แห้งตายแน่นอน ถึงขนาดที่ว่าบางคนยังต้องถอยออกมาไกล เพราะกลัวจะโดนดูดปราณยุทธไปอีกสำหรับปรากฏการณ์แบบนี้ต้องบอกว่ากินเวลาอยู่ 3 วันเต็มๆ 3 วันมานี้ต้องบอกว่าพลังงานฟ้าดินบริเวณนี้ถูกดูดไปจนเกือบจะหมดแล้ว ถึงขนาดพืชสมุนไพรมากมายที่ปลูกอยู่ในภูเขาแห่งนี้เริ่มเหี่ยวแห้งเพราะเนื่องจากขาดพลังปราณ โอสถดำระดับ 9 นั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทางด้านของมนุษย์เป็นคนสร้าง พลังงานในการสร้างมันขึ้นมานั้นต้องบอกว่ามหาศาล แม้แต่ผู้แก่งกล้าระดับเทพพยุทธเองยังต้องตกใจ ในตำราอดีตการอันไกลโพ้นนู้น เคยมีคำกล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ที่โอสถดำระดับ 9 ถือกำเนิดขึ้นมา พื้นที่บริเวณพันลี้นั้นจะแห้งแล้งจนไม่เหลือแม้แต่สิ่งมีชีวิต เนื่องจากถูกดูดซับโดยโอสถดำเม็ดหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่แปลกว่าเมื่อโอสถดำระดับ 9 ถือกำเนิดขึ้นมา มันจึงมีสติปัญญาที่มาก ถ้าหากว่าอยากจะบรรลุระดับเดียวกับบรรพจารย์หอคอยโอสถนั้นกลับลำบากเอามากๆ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าโอสถเม็ดนั้นมันมีความโชคดีปะปนอยู่ด้วยนำซ้ำในตอนที่ขึ้นรูปหล่อหลอมนั้น ยังได้นำจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของผู้เป็นเจ้าของเข้าไปในโอสถ บวกกับการฝึกฝนอีกเป็นพันปี กว่าจะมาถึงระดับนี้ ถ้าจะบอกว่าเขาเป็นเพียงหนึ่งเดียวในโลกนี้ก็นับว่าใช่สำหรับพืชพันธุ์สมุนไพรมากมายที่ตอนนี้กำลังเหี่ยวเฉาและตายไปอย่างช้าๆ ต้องบอกว่าคนตระกูลเหยาตอนนี้ปวดใจมากๆ เหมือนเอามีดมากรีดหัวใจพวกเขา ถึงขนาดที่ว่ามีผู้อาวุโสบางคนแอบออกไปข้างนอกเพื่อทำการสร้างบาเรียป้องกันเอาไว้ เพื่อให้สมุนไพรเหล่านั้นเนี่ยรอดปลอดภัย ไม่อย่างนั้นล่ะก็เมื่อโอสถดำปรากฏขึ้น มีหวังว่าพืชสมุนไพรของพวกเขาคงเหลือแต่ขี้เถ้าแน่ และปรากฏการณ์พายุหมุนนั้นก็ปรากฏอยู่ 3 วัน หลังจากในวันที่ 4 นั้น พายุดังกล่าวก็เริ่มหายไป และเตากั่นขนาดยักษ์ก็ปรากฏกลางฟ้านั้น พร้อมปลดปล่อยพลังที่น่ากลัวออกมา ต่อให้เป็นพวกเสี่ยวเหยียนเองยังรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้าง ถ้าเกิดมาระเบิดตุ้มตามขึ้นมาแล้วก็ รับรองว่าต่อให้รักษาชีวิตไว้ได้ อาการบาดเจ็บสาหัสต้องมีแน่ พลังงานฟ้าดินในรัศมีหมื่นลี้รอบบริเวณนี้ถูกดูดซับไม่เหลือแล้วเหยาตานั้นมองอากาศตรงหน้าพร้อมกับส่ายหน้าด้วยความอ่อนอกอ่อนใจพลังงานที่แฝงในอากาศนี้ถึงกับเบาบางแทบจะไม่มี การทำให้ภูเขาเหย่าลูกนี้คืนสู่ความสมบูรณ์นั้นอย่างน้อยต้องใช้เวลาหลายเดือนอย่างแน่นอนพลังงานฟ้าดินไม่เพียงพอการหลอมสร้างโอสถล้มเหลวอีกแล้วเหล่าบรรดาผู้อาวุโสตระกูลเหย่าเนี่ยถึงขนาดที่ว่ามีใบหน้าเปลี่ยนไปสาเหตุเป็นเพราะว่าตัวอ่อนโอสถที่อยู่ในเตา4ใบนี้ยังไปไม่ถึงครึ่งทางแต่พลังงานบริเวณหมื่นลี้กลับถูกดูดไปจนหมดแล้วและแบบนี้โอสถจะสำเร็จได้อย่างไรกันจิตวิญญาณเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมของทั้ง4คนนั้นสามารถควบคุมพลังงานฟ้าดินได้เพียงแค่รัศมี10,000 ลี้เท่านั้นถ้าเกิดพวกเขาไปถึงเขตแดนปรมาตมันล่ะก็พวกเขาอาจจะดูดซับพลังงานได้มากกว่านี้ แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้พวกเขาทำอะไรไม่ได้แล้วว่ากันว่าในสมัยโบราณนั้นเคยมีนักปรุงโอสถคนหนึ่งบรรลุถึงเขตแดนปรมาตมันเขาสามารถใช้พลังจิตวิญญาณในการดูดซับพลังงานฟ้าดินนั้นได้ถึงครึ่งทวีปนับว่าเป็นความสามารถที่น่ากลัวมาก และบนท้องฟ้าตอนนี้พวกเสี่ยวเหยียน4คนลืมตาพร้อมกันพร้อมกับใบหน้าที่ไม่ค่อยพอใจมากนักเนื่องจากตัวอ่อนของพวกเขานั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่พลังงานที่ต้องเติมนั้นกลับหมดไปแล้วถ้าเขายังไม่สามารถหาพลังงานฟ้าดินมาเติมกันได้แล้วก็เพียงพลังงานของพวกเขา4คนไม่พอสำหรับเจ้าหลุมดำนี้แน่ดูท่าข่าวนี้จะไม่มีใครหลอมสร้างสำเร็จนะผู้เฒ่าหวันหัวพูดขึ้น เฮ้ยนั่นก็ไม่แน่หรอกนะ ผู้อาวุโสหวันหัวพูดจบขนวี่เจอก็พูดออกมาหลังจากนั้นก็เห็นเขาเนี่ยสลับท่ามือและฟาดใส่เตาอัคคีตรงหน้าหลังจากนั้นลำแสงอัคคีทั้ง3สายก็พุ่งออกมาสุดท้ายกลายเป็นหลุมดำขนาดใหญ่เหนือเตาอัคคีของพวกเสี่ยวเหยียน3คนพลังดูดสยดสยองนั้นดูดซับพลังงานที่อยู่ในเตาการของพวกเสี่ยวเหยียนทั้ง3คนเอาไปเป็นของตัวเองเท่ากับว่าตอนนี้ขุนวี่จือกำลังขโมยพลังที่ขาดไปจากเตาโอสถของพวกเสี่ยวเหยียน3คนขุนวี่จือเจ้ากล้าพอเห็นแบบนี้3คนเองก็มีสีหน้าไม่พอใจพวกเขานึกไม่ถึงขุนวี่จือจะกล้าทำแบบนี้ผู้เฒ่าเซินหนงกับผู้อาวุโสวันหัวนั้นปลดปล่อยเพลิงวัฒนะกับเพลิงวายุโรกันโจมตีใส่หลุมดำแต่หลุมดำกลับไม่เกิดอันตรายใดๆขึ้นมันกลับหมุนเร็วขึ้นและดูดซับมากยิ่งขึ้นพอเห็นว่าไม่สามารถยับยั้งได้ผู้เฒ่าเซินหนงกับผู้อาวุโสวันหัวนั้นก็มีใบหน้าเปลี่ยนไปเพลิงวัฒนะแม้อยู่ในอันดับต้นแต่ไม่ถนัดทางด้านการโจมตีแต่ถนัดทางด้านการเพิ่มพลังชีวิตมากกว่าถ้าเทียบกับเพลิงอนันตากืนอัคคีเนี่ยในด้านการต่อสู้แล้วก็สู้ไม่ได้ส่วนเพลิงวายุโรกันนั้นเป็นเพียงอันดับ10ยังห่างชั้นจากเพลิงอนันตากืนอัคคีมากถึงแม้ว่าพลังโจมตีจะรุนแรงก็ตาม ฮ่าฮ่าอาศัยไฟพิเศษพวกเจ้าคิดจะต่อต้านเพลิงอนันตากลืนอัคคีเพ้อฝันสิ้นดีขุนวิจือหัวเราะเยาะออกมาแต่ท่าทางของเขายังไม่ได้หัวเราะเต็มปากก็หันไปเห็นหลุมดำที่เตาของเซียวเหยียนนั้นกลับไม่เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นเลยแต่ในเตาของเซียวเหยียนกลับปรากฏแสงแสงหนึ่งขึ้นมาแสงนั้นก็คือทารกอัคคีหลังจากทารกอัคคีปรากฏออกมาได้ไม่นานนั้นทารกอัคคีตนนี้ก็เพียงสะบัดมือทำการหลอมสกัดเจ้าหลุมดำขนาดใหญ่นั้นกลายเป็นความว่างเปล่าด้วยพลังการชำระล้างของเพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นแน่นอนว่าเรื่องแค่นี้สบายหมูหมูเพลิงอนันตากลืนอัคคีประกอบด้วยพลังดูดกลืนที่น่ากลัวส่วนเพลิงมารบัวพิสูจน์ประกอบด้วยพลังในการชำระล้างทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถวัดกันได้ว่าใครจะอยู่เหนือกว่าใครจะอยู่ต่ำกว่าแต่ตอนนี้ในมือของเซียวเหยียนมีทั้งทารกอัคคีและอัคคีต้นกำเนิด แต่ฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงแค่เมล็ดเพลิงที่อยู่ระดับสูงเท่านั้นจะเอาอะไรมาสู้กับเซียวเหยียนได้ขุนวี่จือขอบใจที่สมนาคุณให้พลังงานในไฟพิเศษนี้ข้าขอแล้วกันนะเซียวเหยียนในยิ้มพร้อมกับหลอมสกัดพลังงานสีดำนั้นให้กลายเป็นพลังงานเข้าสู่ตัวอ่อนโอสถตัวอ่อนโอสถก็เริ่มขึ้นรูปมากขึ้นกว่าเดิมเจ้าเด็กนี่ไกลออกไปนั้นขุนวี่จือเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเขาขาดทุนให้กับเสี่ยวเหยียนไม่สามารถดูดกลืนพลังจากเตาหลอมเสี่ยวเหยียนได้แถมยังต้องเสียเมล็ดพันธุ์ไปส่วนหนึ่งและตอนนี้เขาเองก็เลิกคิดที่จะทำการเนี่ยเบียดเบียนเสี่ยวเหยียนแล้วต่อให้เมล็ดเพลิงนี้จะสามารถต่อกรกับทางด้านขั้ววุโสเซินหนงและทางด้านของขั้ววุโสวันขั้วได้แต่มันไม่สามารถนำมาใช้กับเพลิงมารบัวพิสูจน์ของเสี่ยวเหยียนได้เฮ้อเจ้ายิ้มยองได้อีกไม่นานหรอกขุนวีจือก็หัวเราะพร้อมสลับท่ามือหลุมดำที่ดูดกลืนพลังในเตาอัคคีของผู้เฒ่าเซินหนงกับขั้ววุโสวันขั้วนั้นก็ปล่อยพลังดูดมากขึ้นตัวอ่อนโอสถที่อยู่ในเตาอัคคีนั้นยิ่งเปล่งประกายและมีแนวโน้มว่าจะกลมดิกขึ้นรูปสำเร็จ ใกล้แล้ว พอเห็นแบบนี้เนี่ยขุนวี่จือเองก็มีรอยยิ้มดีใจมากๆแต่ทว่าจังหวะรอยยิ้มเนี่ยปรากฏได้ไม่นานก็ปรากฏแสงมาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งออกมากลายเป็นทารกอัคคี ยืนอยู่หน้าเตาการอัคคีของเขาเลยหลังจากนั้นก็มีรอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏ ตามได้ตบดังเปี้ยงเข้าใส่เตาอัคคีสุดท้ายก็อุ้มโอสถที่กำลังขึ้นรูปนั้นเอาไว้แน่นหลังจากนั้นก็ใส่ตีนหมาเต็มที่ท่ามกลางสายตาที่ทุกคนมองว่าอีหยังวะหาที่ตายอาการตกตะลึงในดำรงอยู่ชั่วพริบตาเสียงโกรธเกรี้ยวของขุนวี่จือนั้นก็รั่นขึ้นมากลางฟ้าความผกผันของเรื่องราวชวนให้ขบขันเป็นพิเศษเสี่ยวอี้จู่ๆพุ่งเข้าเตาอัคคีของขุนวี่จือ และอุ้มเม็ดโอสถที่ยังไม่เป็นตัวเป็นตนนั้นหนีไปหนึ่งฉากนี้ไม่เพียงทำให้ขุนวี่จือเนี่ยแทบจะเต้นแรงเต้นกาแม้กระทั่งเสี่ยวเหยียนเอง ก็ยังตกตะลึง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขาสักนิด เป็นความคิดของเสี่ยวอี้คนเดียวล้วนๆ และบนสนามนั้นเหยาตานกับผู้อาวุโสหลายคนเนี่ยตกตะลึงกับเหตุการณ์นี้ แต่ในใจลึกๆอยากจะหัวเราะออกมาดังๆ แต่เนื่องจากทำไม่ได้ สถานะพวกเขาไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้ ก็เลยต้องกั้นมันเอาไว้ พวกเขาเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าวิญญาณไฟพิเศษเสี่ยวเหยียนจะร้ายกาจขนาดนี้ ขุนวี่จือนั้นเพียงขโมยพลังงานจากโอสถคนอื่น แต่เจ้าทารกอัคคีนี้กลับขโมยตัวอ่อนโอสถของผู้อื่น ช่างร้ายกาจจริงๆ สมน้ำหน้าสำหรับการกระทำนี้ของขุนวี่จือ เดิมเนี่ยก็ทำให้ผู้อาวุโสตระกูลเหยาเนี่ยไม่พอใจกันอยู่แล้ว พอเห็นทางด้านขุนวี่จือนั้นโดนบ้าง พวกเขาเองก็อดสะใจในใจไม่ได้เหยาตาในฐานะประมุขประธานในการจัดงานครั้งนี้ เขาเองก็รู้สึกว่าจะหัวเราะก็ไม่ได้ จะร้องไห้ก็ไม่ได้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าการปรุงโอสถที่มีเกียรตินี้กลายเป็นสภาพที่ว่าเจ้าฉกของข้า ข้าชิงของเจ้าไปซะแล้ว ดูแล้วเนี่ยชวนให้หัวเราะจริงๆ เจ้าเด็กโสโครกไม่เล่นตามกติกาจริงด้วยเหยาเฉินเนี่ยด่าขึ้นมา แต่กลับหารู้ไหมว่าเรื่องนี้เสี่ยวเหยียนบ่เกี่ยว เสี่ยวอี้ทำคนเดียว และบนฟ้านั้นภายใต้สายตาจับจ้องมากมาย เสี่ยวเหยียนเองก็มีใบหน้างุนงง หลังจากนั้นก็เห็นเสี่ยวอี้นั้นอุ้มเม็ดโอสถหรือตัวอ่อนโอสถนั้นมาเบื้องหน้าเขา หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็มองไปที่เม็ดโอสถดังกล่าวนั้น และในเม็ดโอสถนั้นก็เหมือนว่ามีทารกคนหนึ่งอยู่ด้วย เจ้านี่ก็คือตัวอ่อนโอสถที่หุนวี่จือนั้นกำลังปรุงอยู่ แต่ถูกเสี่ยวอี้ฉกมาต่อหน้าต่อตา เสี่ยวเหยียนวันนี้ข้าจะสับเจ้าเป็นหมื่นชิ้น ไม่ไกลออกไปนัก ก็มีเสียงสายฟ้าระเบิดออกมา หุนวี่จือก่อนหน้านี้ที่มีสง่าราศีในฐานะนักปรุงโอสถระดับสูง หายไปจนเรียบ สาเหตุก็เป็นเพราะเสี่ยวอี้เขาปรุงโอสถแทบตาย หน้าตาโอสถยังไม่ได้เห็น อยู่ๆก็โดนเสี่ยวอี้ฉกชิงไปต่อหน้าต่อตา มันน่านัก หลังจากเสียงตวาดนั้นดังขึ้นไม่นาน ทางด้านเปลวเพลิงสีดำก็ถูกผนึกกลายเป็นมังกรตัวใหญ่ โจมตีไปทางเสี่ยวเหยียน ขุนวี่จือ ในเมื่อเจ้าชื่นชอบพลังงานป่านี้ เช่นนั้นเราผู้เฒ่าจะกำนันให้ มังกรสีดำปรากฏได้ไม่นาน หลังจากนั้นก็ปรากฏทะเลเปลวเพลิงสีเขียวขึ้น บนนั้นก็มีต้นไม้อยู่มากมาย และตอนนี้ทำการกอดรัดฟัดเหวี่ยงไปที่มังกรตัวนั้น สกัดไม่ให้โจมตีเสี่ยวเหยียนได้ ผู้เฒ่าสนงเจ้ากล้าเป็นปฏิปักษ์กับข้างั้นหรือ ถ้าโจมตีนั้น แม้ไม่ได้สร้างความบาดเจ็บเสียหาย แต่ก็สามารถตึงมังกรดำเอาไว้ได้ ขุนวี่จือจึงไม่พอใจ เราผู้เฒ่าอยู่มานานจนป่านนี้ ยังไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด กับชนชั้นเนรคุณอาจารย์ยิ่งเจ้าถ้าเราผู้เฒ่ามีกำลังมากพอก็อยากลบชื่อเจ้าจากโลกใบนี้จะได้ไม่เป็นที่เสื่อมเสียเกียรติของนักปรุงโอสถ ประสบกับเสียงนั้นผู้เฒ่าสนงกลับไม่พอใจมากอาศัยเจ้าตาแก่หน้าตายข้ายังไม่เคยมีความคิดไปฉกเพิงวัฒนะของเจ้าเจ้ากลับบังอาจมาตอแยข้าก่อน ขุนวี่จือนั้นพูดขึ้นมุมปากก็มีรอยยิ้ม หลังจากนั้นมือขยายใหญ่มังกรดำตัวนั้น ก็แหวกหน้ากู่ร้องและอ้าปากเนี่ยไปทางทะเลเพลิงพร้อมพลังดูดจังหวะที่มังกรดำตัวนั้นกำลังจะดูดกลืนเพลิงวัฒนะก็ปรากฏพายุขนาดใหญ่สีดำกระแทกใส่มังกรดำจนกระเด็นไป วันหัวหรือตระกูลเหยาก็อยากเป็นปฏิปักษ์กับข้าด้วย ถูกขัดขวางอีกขุนวี่จือเนี่ยสีหน้าเปลี่ยนไปมองผู้อาวุโสวันหัวเหมือนกับว่าจะกินเลือดกินเนื้ออีกฝ่ายให้ได้ ระหว่างการประชันฝีมือไม่แยกแยะเผ่าพันธุ์เมื่อคู่เจ้าระรานข้าก่อนหรือจะไม่ให้ข้าตอบโต้บ้างหน้าขันสิ้นดีผู้อาวุโสวันหัวพูดขึ้น ประเสริฐยิ่งหนักขุนวี่จือเนี่ยโมโหจริงๆโกรธจัดจนมือสั่นในดวงตาของเขานั้นมีเปลวเพลิงสีดำที่กำลังเต้นอยู่ ทว่าขณะที่เปลวเพลิงเหล่านี้กำลังพุ่งขุนวี่จือนั้นคล้ายฉุดคิดอะไรบางอย่างได้ กลับระงับเปลวเพลิงไว้ อาศัยเจ้าสองคนก็คิดยับยั้งข้าหลังจากพูดจบมังกรสีดำนั้นก็กระโจนออกไปปะทะกับพายุสีดำทั้งสองในโจมตีกันอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นสายฝนขึ้นมาแต่โชคดีที่มีผู้อาวุโสตระกูลเหยาอยู่หลายคนไม่อย่างนั้นภูเขาเหยาลูกนี้คงได้หายไปแน่และไกลออกไปนั้นเซียวเหยียนก็มองดูทั้งสามคนเนี่ยที่กำลังต่อสู้กันเขาเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผู้เฒ่าสนงกับทางด้านผู้อาวุโสวันหัวนั้นจะช่วยเขาด้วยแปลว่าเจ้าขุนวี่จือคนนี้เป็นที่เกียรติชังของเหล่าบรรดานักปรุงโอสถจริงๆโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะไปแล้วเด้อ